สวัสดีครับ ผมนายฐิติวัสส์ สืบเรืองนะครับ เลขที่ หกสี่สี่หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ วันนี้จะมาทำโปรเจกต์โฆษณาครับ ขายสติกเกอร์ที่ได้สร้างไว้ทั้ง สาม ชุดนะครับ ชุดแรกจะเป็นสติกเกอร์สาขาออกแบบ digital art นะครับ ทั้งสอง character ทั้งตัวผู้หญิงและตัวผู้ชายนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ให้ไปที่การค้นหาในหน้าร้านค้านะครับ ไปตรงที่ Creator แล้วก็พิมพ์คำว่า Big Art นะ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลย เจ้า Big Art ก็จะอยู่ล่างๆนิดนึงนะครับ นี่ครับน้อง Big Art แล้วก็ character ผู้หญิงนะครับ ตัวต่อไป ตัวเจ้า Chip Art นะครับ ก็ค้นหาในช่องค้นหาเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้อง Chip Art นะครับ เป็น character นักศึกษานะครับ และตัวสุดท้ายจะเป็นตัวโปรเจกต์นะครับ ที่จะทำสติกเกอร์ขึ้นเคลื่อนไหวขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าแลซันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย สติกเกอร์ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ